คฤหาสน์ 80 ล้านพอล ภัทรพลหลังลาวงการซุ่มแต่งภรรยา อีกหนึ่งอดีตพระเอกที่ใครหลายคนชื่นชอบและคิดถึงมากหลังจากลาวงการถาวรไปแล้วสำหรับพอล ภัทรพล ศิลปาจารย์ ปัจจุบันอายุ 44 ปี เกิดวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 พื้นเพอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดบ้าน 80 ล้านของพอ ที่เจ้าตัวนั้นใฝ่ฝันอยากได้บ้านหลังนี้ที่รอคอยมานานกว่า 10 ปี โดยบ้านหรูอลังการหลังใหญ่นี้มีพื้นที่กว้างขวางร่มรื่น ที่ประดับประดาตกแต่งด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นานาชนิด แถมอยู่ติดริมทะเลสาบ และเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของบ้านหลังนี้คือลักษณะบ้านปลูกบนที่ดินเฉียง 45 องศา ราวกับอยู่บนภูเขา ภายในบ้านตกแต่งแบบเรียบหรูดูแพง เน้นโทนสีขาวสลับสีดำ ผนังลายหินอ่อนสวยงาม นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำ ห้องรับแขก และห้องกินข้าวอยู่บนชั้น 2 ของบ้าน พร้อมกระจกล้อมหน้าบ้านทำให้สามารถมองเห็นวิวธรรมชาติได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้ด้านชีวิตส่วนตัว พอล ภัทรพล ศิลปาจารย์สมรสกับปิยดามหิทธนันท์หรือฟอน เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2561 และทั้งคู่เองมีโอกาสออกมาเปิดใจว่าอยู่ด้วยกันช่วยๆกัน ยานีถึงกับสอนบางทีก็ให้ผู้ชายจ่ายหมดก็ได้ เพราะประสบการณ์สอน พอเลิกกันบางทีไม่ได้อะไรสักบาท พอไม่เปย์ภรรยาแต่เปย์เด็ก พอบอกว่าเด็กจริงๆ พอทั้งคู่ไม่ได้มีลูก คิดว่าจะไม่มีลูก การทำหน้าที่พ่อแม่ยิ่งใหญ่มาก เราทำไม่ได้ เลี้ยงเด็ก 20 คน เริ่มจากตอนเข้าวงการใหม่ๆ เดินในห้างเจอยูนิเซฟ เลยเลี้ยงเด็กมาตั้งแต่นั้น ตอนนี้ 20 คนได้ ให้แต่ละคนหลายสถานที่ 500 1,000 ต่อคนต่อเดือน ส่วนเรื่องเปย์ภรรยาไม่ได้เปย์ ต่างคนต่างกระเป๋า พอบอกภรรยาเป็นคนเรียบง่าย ไม่ใช้ของแพง บางทีไปกินข้าวภรรยาแย่งจ่าย ไปฮันนีมูน 3 ประเทศ ผมจะใช้บัตรเครดิต ผมจ่ายเขาก็จ่ายเองหมด ผมบอกฮันนีมูนผมต้องจ่าย เขาบอกให้ผมจ่ายค่าเครื่องบิน ค่ากิน ช่วยๆกัน เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากสำหรับเส้นทางในวงการของพอนั้น เข้าวงการจากเวทีประกวดหนุ่มสาวแพรวปี 2000 ที่เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย ต่อมาเป็นพรีเซนเตอร์ช่องกีฬา และรับงานพิธีกรรายการทางช่องน้อยสี